สบายดีเมื่อนี้ได้มาทางไต่และมีโอกาสได้ยงางเออได้ขี่รถมาน้องโนงเคียนกันเลย่สิขามไปฟังหนาดน,นิสหนึงนกันเป็นทางยา,างไปขามากับสาวๆซมายา,างรลมายางรลเมื่อนี้มีโอกาสได้มาทางเมืองโค้งเนาอ ทีมงานเท่ากับผ้ากันมายางรอเหลิ่นประเทศเพื่อนบ้านข้าวหนึ่งนอกแล้วหลังจากทีมงานเท่ากับผ้ากันไปขี่รถเลาะเบิงบรรยากาศของเมืงองโค้งเนาะบรรยากาศงามแรงดีดีอากาศซู่ซื่นแห้งวางเท่ากับผ้ากันขี่รถเลาะซัมซ่าคำเนาะขี่ไปขี่มาเห็นธงหน้าเพลิงงามงามผ้ากันเกีียวเขาแล้วไปเลยเห็นบรรยากาศแบบนี่แล้วขินหอดบานแห้งแหงแต่บอกโหลดว่าอากาศย่นี่ดีแห้งเดอ้อ อนตาม่าอายุสูบบรรยากาศที่สดซื่นยามแรงอยู่แคมท่ามเมืองเซนกับอากาศเย็นเย็นบรรยากาศนี่สุดยอดเลยจิบเบียร์เบาๆด้เนาะคือสีขาวกัน